ฟาง ปาริฉัตร จับประเด็นดัง เล่าสู่กันฟังทุกหกโมงเย็น จันทร์ถึงศุกร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้มาพบกับฟางปริฉัตรพรหมปัญญากับรายการฟางจับประเด็นดังประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะสำหรับประเด็นแรกในวันนี้นะคะ ฟางก็ต้องขอเริ่มต้นกันที่ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวหลังประชุมคณะรัฐมนตรีแล้ว โดยส่วนใหญ่ได้แถลงเกี่ยวกับมาตรการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยสรุปว่ารัฐบาลไม่ห้ามการเดินทางข้ามจังหวัดในช่วงปีใหม่ โดยขอให้ประชาชนผู้เดินทางปฏิบัติตามกฎและระเบียบของแต่ละพื้นที่ที่ได้ประกาศออกมาแล้วและได้พูดถึง
คนที่อยู่ใน จังหวัดที่มีการแพร่ระบาดที่สำคัญก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะครับนะให้ไปดูให้ด้วยแล้วกันนะ
ปัญหาบ่อนการพนันด้วยเดี๋ยวเรามาฟังจากคลิปกันนะคะว่านายกรัฐมนตรีได้พูดว่าอย่างไรกันบ้าง
ถือเป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ในส่วนของบ่อนการพนันอันนี้ผมก็ ผมก็อยากจะเรียนว่าก็ยังไงก็ตามรัฐบาลก็ต้องแก้ไขต่อไปนะครับผมเองในฐานะดูแลฝ่ายความมั่นคงก็จะกำชับ แล้วก็ลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับในชั้นต้นก็ในเรื่องของการปล่อยปละละเลยที่ผมได้สั่งการให้ลงโทษไปแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปก็ในเรื่องของการสืบสานต่อว่าเอ๊ะแล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดที่ไหนอย่างไรวันนี้ผมก็มีโพสต์อยู่ในโซเชียลเยอะแยะว่ามีบ่อนที่โน่นที่นี่ขึ้นจอมาบางทีก็ โดยข้าราชการเองบ้างอะไรบ้างผมคิดว่า ข้าราชการผมก็ขอเตือนนะถ้าสมมติจะแพร่เหล่านี้ออกมา อาจจะ มี ความผิดหรือเปล่าผมไม่ทราบในเรื่องของการที่รู้ข้อมูลรู้ การกระทำทุจริตหรือการทำผิดกฎหมายแล้วไม่ไม่ไม่แจ้งความในคดีไม่ให้หน่วยงานเขารับทราบแล้วไปแพร่นะเพราะนั้นมันจริงหรือไม่จริงเราก็ไม่รู้ต้องพิสูจน์ทราบต่อไปผมไม่แก้ตัวให้ใครนะ เพราะตราบใดที่ยังมีปัญหาอยู่ผมก็ต้องแก้นะก็ขอให้เข้าใจรัฐบาลในตรงนี้ด้วย
พร้อมนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดถึงปมสำคัญที่คนไทยอยากรู้ด้วยว่าหลังปีใหม่แล้วรัฐบาลจะประกาศล็อกดาวน์ทั่วประเทศอีกครั้งหรือไม่
ในส่วนใดที่เข้มแข็งดูแลได้เป็นอย่างดีนะครับทุกเรื่องไม่ว่าจะโควิดไม่ว่าจะบ่อนไม่ว่าจะการทำความผิดอะไรต่างๆก็ตาม ชื่นชมนะครับให้กำลังใจท่านทำงานต่อไปนั่นแหละคือ คือสิ่งที่ได้รับสิ่งตอบแทนมันเป็นสิ่งที่ดีๆต่อไปในอนาคตในการชีวิตราชการของท่าน
โดยท่านนายกรัฐมนตรีคาดหวังว่าสถานการณ์จะ ไปไม่ถึงขั้นนั้นเดี๋ยวเรามาฟังจากคลิปกันต่อเลยค่ะว่า
นะครับ ทั้งการเมืองและทั้งในส่วนของข้าราชการประจำด้วย
ท่านนายกจะพูดถึงประเด็นนี้ว่าอย่างไร
ต้องกวดขันแหล่งอบายมุขให้มากยิ่งขึ้น หลังปีใหม่นี้หลายคนก็ถามว่ามีแนวโน้มจะล็อกดาวน์ทั้งประเทศหรือไม่ก็ขึ้นอยู่การปฏิบัติตัวของพวกเราทุกคน ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเวลาต่อไปนี้ถ้าทุกคนปฏิบัติตามมาตรการที่สบคชี้แจงไปหรือโฆษกสบคชี้แจงไปผมคิดว่ามันคงไม่ไปไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับเราต้องคาดหวังเราต้องมีศรัทธา นะร่วมกันไม่ใช่ฝ่ายรัฐอย่างเดียวเจ้าที่อย่างเดียวมันไม่พอหรอกครับเราต้องมีศรัทธา ร่วมกันว่าเราจะทำอะไรเพื่อทำให้ประเทศไทยนั้นปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนั่นคือสิ่งที่ทุกคนจะต้องมุ่งหวังไปตรงนั้นตรงนั้นนะครับไม่ว่าจะข้าราชการการเมืองข้าราชการประจำอะไรก็แล้วแต่ นะเวลานี้ไม่ใช่เวลาทำงานการเมืองเป็นเวลาที่จะต้องดูแลประชาชนไปด้วยกันนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วก็ผมก็คาดหวังว่าจะไม่เกิดขึ้นถึงขั้นนั้นนะครับขอบคุณในความร่วมมือของประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะและสำหรับประเด็นต่อมานะคะ ที่ประชุมสบคชุดเล็กได้มีการวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบันว่าการแพร่ระบาดในประเทศไทยแบ่งเป็นสองกลุ่มคือการติดเชื้อจากบุคคลสู่บุคคล มีทั้งที่ทราบว่าตนเองไปในพื้นที่เสี่ยง อยู่ในกิจกรรมเสี่ยง ไม่ทราบและไม่ระวังว่าผู้สัมผัสผู้ติดเชื้อ อีกกลุ่มหนึ่งคือการติดเชื้อแบบกลุ่มก้อน มีสาเหตุมาจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมที่ดำเนินการอย่างถูกต้อง เช่น งานเลี้ยงสังสรรค์ การประชุม หรือกิจกรรมที่ลักลอบดำเนินการ เช่น การพนัน การมั่วสุม ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคนไทยเหลือเกิน ซึ่งตัวเลขที่ติดเชื้อกันเยอะๆ เพราะจุดนี้เรายังจะใช้มาตรการป้องกันเดิม คือการแบ่งเป็นสี่พื้นที่ โดยพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดในการแบ่งพื้นที่เพื่อให้ ประกาศออกมาในวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ พร้อมสั่งการให้แบ่งพื้นที่ในระดับอำเภอ ตำบล เพราะบางจังหวัดไม่ได้มีการระบาดทั้งจังหวัด เช่น จังหวัดระยอง มีการประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุด เฉพาะอำเภอเมืองที่มีการติดเชื้อเป็นจำนวนมาก อำเภออื่นก็ไม่จำเป็นต้องประกาศ เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด เพื่อให้แฟร์กับจังหวัดของเขา รวมถึงจังหวัดที่ติดกันจะได้ไม่ต้องเป็นพื้นที่ควบคุม ขณะเดียวกันนะคะ การแยกย่อยอำเภอและตำบลยังทำให้มีความยืดหยุ่นในการใช้ชีวิต คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดจะประเมินร่วมกันในการกำหนดพื้นที่ภายในจังหวัด และให้ประกาศให้ประชาชนรับทราบภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ สิ่งสำคัญที่สุด เราต้องมีชุดกำกับดูแลสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงทั้งหลาย เร่งค้นหาจับกุมบุคคลที่มีการมั่วสุมผิดกฎหมาย หากใครรู้เบาะแสสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปจับกุมได้ทันที นับจากนี้ไปอีก เจ็ด วัน ศูนย์ปฏิบัติการสบคขอให้ประชาชนร่วมมือกันอย่างเข้มข้นหากสถานการณ์การแพร่ระบาดยังไม่ดีขึ้นสบคชุดใหญ่ในการปรับปรุงมาตรการเพราะถ้าประชาชนไม่ร่วมมือเอกชนย่อหย่อนเราก็ต้องทบทวนมาตรการทั้งหมดแต่ถ้าร่วมมือกันดีก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงข้อกำหนดใดๆบางที่เห็นการประกาศของบางจังหวัดในช่วงปีใหม่อย่างเช่นกรุงเทพมหานครก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะมีจำนวนการติดเชื้อเพิ่มขึ้นได้สั่งปิดสถานที่ชั่วคราวที่เสี่ยงเกิดโรคสนามม้าสนามชนไก่สนามชนโค อาบอบนวดและโรงภาพยนตร์โรงหนังโรงมหรสพจัดที่นั่งเว้นที่นั่งและสถานที่จำหน่ายสุราอาหารเครื่องดื่มส่วนอย่างอื่นขายได้ต้องดูในรายละเอียดที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครประกาศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งต้องปรับตัวกันส่วนพื้นที่ทั่วไปเป็นอย่างไรต้องดูตามประกาศของแต่ละจังหวัดแต่จังหวัดระยองกับจังหวัดสมุทรสาครก็ต้องมีการปรับตัวอยากให้ทุกท่านต้องเข้มส่วนจังหวัดที่เหลือเป็นพื้นที่เฝ้าระวังปีใหม่จะไม่เหมือนเดิมเพราะอัตราการติดเชื้อสองหลักสามหลักอาจทำให้เราต้องปรับตัวเองให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันให้มากขึ้นแต่ไม่ไปกระทบการขับเคลื่อนของเศรษฐกิจเพราะไม่ต้องล็อกดาวน์ยกเว้นพื้นที่ประกาศสีแดงสมุทรสาครระยองจึงขอความร่วมมือถ้าไม่มีธุระอะไรขอให้ฉลองกันที่บ้านและสวดมนต์กันที่บ้านค่ะ และสำหรับประเด็นต่อมานะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดแผนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มุ่งเน้นนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้พร้อมพัฒนาโรงเรียนคุณภาพชุมชนต่อเนื่องจากปีนี้มั่นใจเห็นภาพชัดในไม่กี่เดือนข้างหน้าเป้าหมายเพื่อตอบโจทย์การยกระดับการศึกษาไทยเทียบเท่าสากลลดความเหลื่อมล้ำค่ะทางด้านนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยถึงแผนงานในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าเป้าหมายที่กระทรวงศึกษาธิการต้องการทำให้เป็นเรื่องจริงจังคือเรื่องลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ โดยต้องเร่งปรับหลักสูตรให้เกิดความเหมาะสมในการนำเสนอข้อมูลที่มีคุณภาพต่างๆให้แก่เด็กนักเรียนค่ะในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามีภาพของการวางแผนที่ชัดเจนสำหรับการขับเคลื่อนของกระทรวงศึกษาธิการในอนาคต ซึ่งการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้เป็นเรื่องที่ตนและกระทรวงศึกษาธิการตั้งความหวังไว้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงนี้นะคะ ต้องผลักดันเรื่องนี้ ให้เกิดขึ้นอย่างจริงจัง เช่นเดียวกันกับการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพชุมชน ยังเป็นเรื่องที่ต้องดำเนินการต่อเนื่องจากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เพราะการที่มีโรงเรียนคุณภาพถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่สุดนะคะ ค่ะและสำหรับประเด็นต่อมานะคะ ฟางเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆ ท่านต้องเฮกันอย่างแน่นอนค่ะ ทางด้านนางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาล เปิดเผยภายหลังการประชุมครม.ว่า ครม.อนุมัติวันหยุดราชการปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มเป็น แปด วันนะคะ ส่วนเอกชนธนาคารจะหยุดตามนี้หรือไม่ก็ได้ สำหรับวันหยุดเพิ่มคือวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สิบสอง เมษายน ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ยี่สิบสี่ กันยายน วันหยุดประจำภาควันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ภาคเหนือ วันไหว้พระธาตุ วันที่ สิบ พฤษภาคม ภาคอีสาน วันงานบุญบั้งไฟ วันที่ หก ตุลาคม ภาคใต้ วันศาสตร์เดือนสิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ภาคกลาง วันออกพรรษา และเลื่อนหยุดชดเชยวันปิยะมาเป็นวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ ทางด้านนายอิทธิพงษ์คุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม กล่าวถึงกรณีที่ประชุมครม.อนุมัติวันหยุดพิเศษในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน ยี่สิบสี่ วัน ทั่วประเทศรวมถึงวันหยุดประจำภาคตามเทศกาล ว่าวันนี้ที่ประชุมครม.อนุมัติวันหยุดพิเศษ ระหว่างวันหยุดตามปกติเพื่อให้กลายเป็นวันหยุดยาว ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะเดิมไม่มีการจัดการบริหารจัดการวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดชดเชย แต่ช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ถือเป็นกรณีศึกษาว่าการหยุดหลายวันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ และเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางด้านเศรษฐกิจ และบริหารจัดการโควิด สิบเก้า จึงได้ให้มีวันหยุดพิเศษตามภูมิภาควันนำร่องในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่วนวันหยุดอื่นก็หยุดตามปกติค่ะ ค่ะและสำหรับประเด็นต่อมานะคะ ล่าสุดวันนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือโควิด สิบเก้า นะคะ ในไทยวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม หกพันสี่ร้อยสี่สิบ ราย หายป่วยแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย ยังรักษาในโรงพยาบาล สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ราย เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่ง ราย รวมเสียชีวิตสะสมเป็น หกสิบเอ็ด รายค่ะ ค่ะและสำหรับประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะคะ ทางด้านแฟนเพจผลการตรวจวัดฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน สองจุดห้า วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาค่าเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พบว่าไม่เกินค่ามาตรฐานทุกพื้นที่ที่มีการตรวจวัด โดยตรวจวัดได้ในช่วง สิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่ามาตรฐานเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ที่ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในระดับดี ดีมาก ค่าฝุ่น PM สองจุดห้า มีแนวโน้มว่าจะลดลงค่ะ สำหรับวันนี้เวลาของฟางก็หมดลงแล้ว ฟางและทีมงานขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ท่านจะไม่พลาดข่าวเด่นข่าวไวกระแสดัง เมื่อท่านติดตามศูนย์ข่าวพลเมืองโดยฉลามเขียว และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้